สบายดีทุกคนมื้อนี้นุชสิมาเฮ็ดก้อยปลาเด้อพี่น้องนี่บอกนุชปลานุชลวกไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ นุชสิเอาเครื่องใส่ก่อนเนาะนี่ เอาข้าวคั่วกับหอมเออข้าวคั่วกับมะเขือเด้อใส่ใส่ไปเลยเด้อ แล้วก็มักถั่ว พี่น้อง มักถั่วเด้อ มักถั่วฝักยาวแหละมักถั่วฝักยาว มักถั่วฝักยาวหอมบัวหอม หอมป้อมนี่หอมลาบเด้อพี่น้องใส่ไปเลย คนที่เดียวเลยพี่น้องบ่ต้องคนหลายเทื่อเพราะว่าปลามันสิมุ่นเนาะ สำคัญบ่ได้ก็คือปลาแดกเด้อพี่น้องขาดบ่ได้คือปลาแดก ก้อยปลาต้องมีปลาแดก คนเลยพี่น้อง หิวข้าวแห้งแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย จังคนใส่ถ้วย มักถั่วฝักยาวข้าวคั่ว มักเผ็ดคั่ว อืมฝนสิตกเลยพี่น้องปลาแดกแป้งนัวนุ่นใส่ตอนนุ่นลวกปลาแล้วเด้อแล้วก็บ่ใส่อีกเลยเพราะปลามันนัวอยู่แล้วพี่น้องมันแซ่บอยู่แล้วเด้อนุชลวกปลา ลวกปลาให้สุกๆเด้อพี่น้อง แล้วเราก็ซีมมึงรสชาติที่เรามักเนาะ เรามักรสแบบใด ไปไปไปกินข้าวนำกันพี่น้อง นุชหิวข้าวแล้วเด้อไปกินนำกันนะไป สบายดีทุกคนนุชเฮ็ดก้อยปลาแล้วแล้วเด้อ มามามากินนำกันพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อข้าวสวยข้าวแรงนำกันเลยพี่น้องหิวข้าวเอง มามามากินนำกัน ก้อยปลาพี่น้อง ก้อยปลาเหลือมานั่นแหละเหลือแล้วเขาก็มาก้อยนะพี่น้องนะ อืม ไก่ คั่วใส่น้ำมันส้ม ผักกับก็มีอย่างไรเด้อพี่น้องผักกาดผักบงกับมะเขือเท่านั้น เพราะปลาอย่างก็บ่มี อืม แซ่บแซ่บมันเด้อ อืม มาเด้อแม่หมอน อืม ตอนสุดท้ายนุชใส่มะนาวเลยพี่น้องเมื่อกี้นุชลืมไปแล้วนุชก็ใส่น้ำหลัง ใส่มะนาวเลยพี่น้อง ลืมใส่พี่น้องเบิ่งพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆ ขอบใจแล้ว <coughs> อืม ฝนจะตก
มาเด้อมาเด้อมากินกันเบิดทุกคู่ทุกคน พี่น้องที่ฮักแพง อืม ฟ้าลม แซ่บอีหลีพี่น้อง
อืมยังบ่มืดเขาไปแต่เช้าเนาะ เขาเขาบ่นั้นเขาบ่ไปตามป้อม เขา อืมเขา
อันก็แซ่บพี่น้องไก่ คั่วไก่ใส่น้ำส้ม อืม เคี่ยวกันเคี่ยวเคี่ยวกินแล้วเคี่ยวนี่พี่น้อง ฝนตกฟ้าลมมาละ เออกับพี่มีพี่น้องผู้หนึงขอให้นุชรีวิวเฮือนให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้บ่สะดวกเด้อพี่น้องเด้ออันใดอันใดให้มันเข้าตนเข้าโตก่อนจังสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง อย่าว่ากันเด้ออดอีกน้อยหนึงเด้อ เพราะเฮือนมันพาแล้วยังอุยุอัญญะอยู่พี่น้อง ถ้าเฮือนแล้วเมื่อใดแล้วนุชสิรีวิวให้เบิ่ง น้อง จ้อยน้ำหวานพี่น้อง อืม พี่น้องน้ำหวานเด้อ น้ำหวานมาอื้อกับสาคูซื่อๆน้องสาวเฮ็ดใส่ตู้เย็นมาอืม
เจอ
ฮะ
เจอ
อืม มาอื้อ น้องกับสาคู อืม หวานแซ่บมัน พี่น้องไอ้แซ่บได้ โอ้น้ำหนักสิเท่าใดเด้เนาะกินมื้อนี้นะ ฟ้าลมแหงฝนตก ฝนสิตก อืม แซ่บแซ่บ อืม อย่าคิดเดียดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้นุชลาพี่ลาน้องไปกันเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นุชเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้นุชเด้อก็ขออกเข้าใจหลายๆขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นุชเนาะพี่น้องเนาะสำหรับที่บ๊ายบาย